ดวงความรักชาวราศี กุมในช่วงเดือนพฤษภาคมนี้หนึ่งถึงสิบห้านะชาวราศีกุมจะมีการเปลี่ยนแปลงเกี่ยวกับเรื่องของความรู้สึก เริ่มเปิดรับอะไรได้มากขึ้นแล้วตอนนี้ ชาวราศีกุมถือว่าเสน่ห์แรง ฟีโรโมนทำงานเต็มที่เขาเรียกว่ากูไม่รู้จะเลือกใครดีวะอาจารย์ หนูไม่รู้จะเลือกใครดีอาจารย์ระหว่างเอ่อระหว่างเอมิลี่กับชารอนผมควรจะเลือกใครดี ท่านสุภาพสตรีก็เช่นเดียวกันนะอาจจะกำลังคบหาดูใจกับใครหลายๆคนอยู่แต่ยังไม่ได้ปักอกปักใจสักคนนะอาจจะเป็นไอ้คริสโตเฟอร์อาจจะเป็นอีริกหรืออาจจะเป็นไอ้แฮร์รี่หรืออาจจะเป็นไอ้เจ้าจอน เพราะฉะนั้นในช่วงเดือนนี้ถือว่าชาวราศีกุมเนี่ยมันมีในเรื่องของอะไร มีโอกาสใหม่ๆมีความโชคดีในเรื่องของความรักมาพร้อมกับการเงินที่ดีด้วยที่รักขาที่รักขา หรืออาจจะหมายความว่าความรักใหม่มาพร้อมกับแจ็คพอตแตก สำหรับชาวราศีกุมก็คือด้านที่เกิดระหว่างวันที่สิบสามกุมภาพันธ์จนถึงวันที่สิบสามมีนาคมที่รักขา ที่รักขาอ่ะสำหรับชาวราศีนี้อาจารย์บอกเลยว่าบางท่านตัดสินใจแล้วว่านะ จะตัดขาดจากความว่างเปล่าแล้วเริ่มเปิดประตูบางบานเพื่อให้ใครเข้ามาในชีวิตบางท่านอาจจะรักษาพรหมจรรย์มาสักประมาณสามปีรู้สึกว่าอาจารย์ประตูแง้มไม่ออกแล้วแม่งแห้งเต็มที่นะอาจารย์แต่ในช่วงนี้ชาวราศีกุมจะกลับมาลื่นหำจะกลับมา แข็งแรงมากที่ละขาเพราะฉะนั้นในช่วงเดือนนี้ถือว่ามีข่าวดีหลายๆเรื่องใครที่กำลังวางแผนว่าอยากจะมีใครสักคน อยู่กันแบบ เป็นเหย้าเป็นเรือนอยู่กันไม้เท้ายอดทองกระบองยอดเพชรเพราะฉะนั้นชาวราศีกุมไม่ว่าจะเป็นไพ่สี่ไม้เท้าไม่ว่าจะเป็นไพ่เดอะซันเอ้ยเลิศนะถือว่าเลิศมากนะเนี่ยเจ็ดเหรียญเนี่ยถือว่าเป็นไพ่เลิศทั้งนั้นแต่ในความสัมพันธ์ ที่มันไม่ลงตัวเพราะอะไรพอมันเข้ามาชาวราศีกุมลองสังเกตตัวเองดีๆช่วงที่เข้ามาหนาอาจารย์บอกเลยมันเข้ามาแยะมันเข้ามายังกับมาแห่ยังกับผึ้งยังกับแตนเข้ามาจะมาต่อยเรา มันก็กลายเป็นว่าทำให้ชาวราศีกุมไม่สามารถที่จะตัดสินใจเอาคนใดคนหนึ่งได้นะแต่ในทางฮวงจุ้ยมีวิธีการเลือก คนจีนเนี่ยเลือกมาก เขาจะเอาธาตุต่างๆถามวันเดือนปีเกิดเสร็จผูกอะไรเสร็จเรียบร้อยเขาก็ดูอ่อยคนธาตุนี้ลูกสาวกูธาตุอะไรวะ ธาตุไม้ หรือเกิดธาตุอะไรอ่ะ อากวง ไอ้กวงมึงเกิดธาตุอะไร ไอ้กวงเกิดธาตุน้ำอ้าวมาสนับสนุนลูกสาวกูนี่ว่าก็เอาไอ้ห่ากวงเนี่ยแหละมาเป็นลูกเขยและเพราะฉะนั้นคนจีนจะมีความเขาเรียกว่า มีความละเอียดละออเกี่ยวกับเรื่องสิ่งเหล่านี้มากๆนะเอาเป็นว่าแต่ในช่วงนี้เนี่ยอาจารย์บอกเลยว่าสำหรับคนที่มามาหายหายหรือท่านใดที่ เจอกันในสื่อโซเชียลมีเดียเจอกันในแอปพลิเคชันต่างๆแอปพลิเคชันหาคู่จำไว้ว่าชาวราศีกุมเนี่ย ถึงจะฉลาดหนักแน่นแค่ไหนก็แล้วแต่แต่บางครั้งนะแต่บางครั้งด้วยความที่ชาวราศีกุมเป็นคนที่ ถ้ารักคือให้หมดใจ แต่ถ้าเกิดเกลียดแล้วก็คือจบไม่มองหน้ากัน ไม่ให้อภัยเลยด้วยซ้ำนะเพราะชาวราศีกุมเนี่ยอาจารย์บอกเลยว่าใครที่รู้จักชาวราศีกุมเนี่ยอย่าไปขัดคอ ชมเขาหน่อยชมในสิ่งที่เขาสิ่งที่เขาเป็นหน้าเขาใสบอกหน้าใสถ้าจมูกเขาแหมบมึงไม่ต้องบอกว่าจมูกเขาเขาโด่งอันนี้มึงจะโดนเขาเขาด่าเอานะเพราะฉะนั้นชาวราศีกุมชื่นชมเขาหน่อยนะแล้วชาวราศีนี้ถ้ากระทบกระทั่งเนี่ยเขาโกรธไม่นาน ปล่อยให้เขาอะไรของเขาไปสักพักเดี๋ยวเดี๋ยวเขาหมดแรงเดี๋ยวเขากลับมาเองเขากลับมาเองที่ละขาเอาเป็นว่าอะไรก็แล้วแต่ที่ทำให้ชาวราศีกุมรู้สึกดีไม่ว่าจะเป็นเรื่องการชมเขาในอยู่ในต่อหน้าเพื่อนเราอะไรมันโอ้โหมึงได้โหได้เมียทันใดเลยถ้ารู้กฎข้อนี้เพราะนั้นขอให้ชาวราศีกุมนะใครก็แล้วแต่ที่กำลังเปิดโอกาสให้กับตัวเองจะเจอรักดีจะเจอรักครั้งใหม่เข้ามาที่ราคา อืมอย่างนี้อ้าว เอาเป็นว่าสำหรับท่านใดที่กำลังมองในเรื่องของฐานะการเงินด้วยมาพร้อมกับความรักที่ดีอาจารย์บอกนะ ไม่ต้องไปตามหา อะไรที่คู่ควรกับเรา จะมาเองในเวลาที่ถูกต้อง สถานที่ที่ถูกต้องแล้วบุคคลคนนั้นที่จะมาครองคู่กับเราถูกต้องเช่นเดียวกันจะอยู่กันจนแบบเขาเรียกว่าไม้เท้ายอดทองกระบองยอดเพชร นะ แล้วท่านใดอยากจะดูดวงจ้าหนูอยากจะดูดวงแบบส่วนตัวได้ไหมศูนย์ เก้า สี่อันนี้ add ไลน์ได้นะศูนย์ เก้า สี่ สี่ หนึ่ง เก้า แปด ห้า หก หกแล้วก็อีกเบอร์หนึ่งศูนย์ เก้า สี่ เจ็ด แปด หนึ่ง สี่ ห้า หก แปดส่วนในเรื่องของรายละเอียดอยู่ด้านล่างนี้ อยู่ด้านล่างนี้ทั้งหมดนะอ่าแล้วก็อาจารย์เนี่ยจะมีผลิตภัณฑ์แปะไว้ท่านใดชอบดูแลตัวเองก็จะมีครีมประทินผิวไม่ว่าจะเป็นนีเวียไม่ว่าจะเป็นลอรีอันไม่ว่าจะเป็นกวนอิมไม่ว่าจะเป็นอะไรก็แล้วแต่กดเข้าไปดูถือว่าได้ช่วยสนับสนุนอาจารย์ด้วยไหนๆซื้อแล้วอะเบื่อแล้วแม่โคเซเว่นเบื่อแล้วลองเข้ามาช็อปออนไลน์ดูสินะจะไปผูกกับ Lazada ส่วนบางท่านใด ได้เห็นคลิปสั้นๆของอาจารย์เนี่ยไปกินอาหารไปอะไรเนี่ยอาจารย์เทพทำไมถึงทำอย่างนี้มึงเป็นหมอดูไม่กลัวเสียบ้าพจน์อะไม่กลัวเพราะที่ทำทั้งหมด ก็เพื่อเงิน ก็จะมีซอสปรุงรสขายอยู่ในนั้นอาจารย์ก็จะเอาไปแปะไว้ตรงนั้นอ้าวเอาเป็นว่าสำหรับชาวราศีกุมเนี่ย ที่ผ่านมาโดนหักหลังโดนหลอกจนเสียสภาพแต่ชาวราศีนี้ก็ผ่านมาได้ทุกครั้งไป อาจารย์หมายความว่ายังไงอาจารย์หมายความว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย สิ่งที่เรามองไม่เห็นจะเป็นเทวนิยมหรือจะเป็นอะไรก็แล้วแต่กำลังมองเห็นทุกย่างก้าวของเราที่เรากำลังเดินทางอยู่นะ เอาเป็นว่าสำหรับชาวราศีชาวราศีกุมบางท่านอาจจะมีความกังวลเกี่ยวเรื่องของการตัดสินใจ ต้องตัดสินใจอะไรยากๆเพราะมันมาทีเจ็ดคนไอแฮร์รี่อันโตนิโออะคริสโตเฟอร์อีลิกจอห์นสัน <laughs> มันมากันอย่างนี้ ไอ้ด่างไอ้เด่นนี่ก็เข้านะเพราะฉะนั้นตรงนี้รู้สึกว่ามันมันแยกแยะไม่ออกเลยว่าหนูจะเลือกใครดีเพราะดูแล้ว เจ็ดสามในเจ็ดเนี่ยหนูก็เล็งไว้ก็ยังไงไอ้สี่ตัวตัดทิ้งไปก่อนแต่สามคนเนี่ยแม่หนูอยากจะกลืนกินแม่งสักทั้งสามคนพร้อมกันได้ไหมถ้าไหวเชิญนะ เอาแบบนี้เพราะฉะนั้นชาวราศีชาวราศีกุมไม่ต้องกลัวการเปลี่ยนแปลงในครั้งนี้เพราะโชคชะตา กำลัง นำทางเราไปพบเจอสิ่งที่ดีกว่านะผู้ชายก็จะมีความมั่นคงเกี่ยวเรื่องของหน้าที่การงานด้วยนะเป็นแบบนี้เลยสำหรับท่านใดที่รู้สึกว่าอาจารย์หนูอยากจะได้ผัวรวยมาปลดหนี้คนที่คิดแบบนี้ไม่มีทางได้ผู้ชายดีเข้ามาในชีวิตเพราะการที่เราคิดแบบนี้เมื่อไหร่หมายความว่า เราเป็นผู้ไปขอ ไปในสถานะที่เราจะไปเอาไม่ได้เป็นผู้ไปให้เพราะฉะนั้นถึงจะมีหนี้มีสินมีอะไรก็แล้วแต่ก็เหลือง ไม่เป็นไรหนูหนูชอบพี่หนูหนูหนูชอบพี่หนูไม่ถ้าให้หนูเอาขอบคุณค่ะอะไรแบบนี้ได้แต่ถ้าเข้าไปในความหวังว่ารวยเปล่าไหนดูหัวยันตีนของปลอมเยอะแยะของเก๊เยอะแยะนะเพราะฉะนั้นสิ่งที่อาจารย์เทพกำลังจะบอกหมายความว่าให้ไปในสภาวะของผู้ให้ให้ความสบายใจนะ ให้ความรู้สึกว่าเขาได้คุยกับเราอยู่กับเราแล้วเขาได้มีอะไรบางอย่างได้ระบายได้อะไรอันนี้ถือว่ามันเป็นเสน่ห์โดยธรรมชาติของชาวราศีกุมอยู่แล้ว นะจงไปในสภาวะของผู้ให้อันนี้จะดีที่สุดที่รักค่ะส่วนในเรื่องของสุขภาพอาจารย์บอกเลยว่าในในช่วงนี้เจ้าที่เจ้าทางยังไงดูดีๆแล้วกันบางท่าน คนที่มีครอบครัวอยู่แล้วอยู่ด้วยกันอะไรนิดอะไรหน่อยไม่ได้เลยเชียวนะ ทอดไข่มาก็บอกว่าไข่ไข่ไม่อร่อย ทำผัดกะเพราก็บอกว่าเผ็ดน้อยเกินไป มันมีแต่ปัญหานะเพราะฉะนั้นในตรงตรงนี้อาจารย์บอกเลยว่ามันจะมีการ เกิดความเข้าใจเกิดขึ้นมากขึ้น เราอยากให้โลกใบนี้เป็นแบบใดเราก็จงเป็นแบบนั้นถ้าอยากให้ครอบครัวอบอุ่นมีความสุขเพราะฉะนั้นจำไว้ว่า กฎของมันคืออะไรอย่างเช่น เมียทำอาหารเค็มชิบหายเลย วันนั้นเป็นไรไม่สบายแต่เมียก็ยังตื่นแต่เช้า จุดเตาแก๊สนะตั้งน้ำมันเตรียมทอดไข่เจียวที่ผัวชอบแล้วก็ลืมไปว่าชิมแล้วนะเอ้ยมันจืดใส่ น้ำปลาไปครึ่งขวด หลังจากนั้นก็ทอดให้ผัวกินโดยปกติผัวกลับมา เค็มชิบหายเลยว่า เอมิลี่ทอดไข่เจียวยังไงเนี่ย แล้วก็พังบ้านพังช่องเกิดเพราะไข่เจียวแล้วถามว่าบทสรุปต่อไปคืออะไรมันมีแต่พังกับพังแต่ระหว่างไอ้เจ้าด่าง กรณีเดียวกันเลยอีลวงเป็นไงอีลวงตื่นแต่เช้าทอดไข่เจียวเช่นเดียวกันใส่น้ำปลาครึ่งขวดเหมือนกันเลย ไม่สบายเหมือนกัน แต่ไอ้ด่างบอกว่า เค็มไปนิดนึงเค็มไปนิดนึงที่รักแต่ไม่เป็นไรเดี๋ยวฉันกินไข่เจียวช้อนเดียวก็ได้แล้วก็เดี๋ยวฉันกินข้าวจานหนึ่งเต็มๆเลยรสเลิศมันออกมาเลิศพอดีเลยที่รักมัน สถานการณ์เดียวกันแต่การปฏิบัติต่างกันเพราะฉะนั้นการใช้ชีวิตคู่มันมีเรื่องของอะไร นึกไม่ออกนะการเข้าใจการให้อภัยหรือว่าเอ้ยหยวนหยวนหน่อยไม่เป็นไรนะเพราะฉะนั้นสิ่งที่อาจารย์กำลังจะบอกหมายความว่า ท่านใดที่กำลังวางแผนว่าอาจารย์ถ้าหนูเกษียณเนี่ยหนูกะว่าจะมาอยู่เมืองไทยกับผัวแล้วนะ ตอนเนี้ยหนูอยู่ที่โตรอนโต หนูกะว่าหนูจะย้ายมาในช่วง ปลายปีเนี่ยอาจารย์มีสิ่งที่อยากจะบอกพวกเรานะท่านใดที่คิดตัดสินใจอยากจะซื้อบ้านสักหลังหนึ่ง อยากจะซื้อที่ดินสักที่หนึ่งเพื่อจะปลูกบ้านอยู่ในบ้านปลายชีวิตอยากจะอยู่แบบสบายๆหมายความว่าปลูกผักปลูกหญ้ากิน หรือหมายความว่าอยากจะเลี้ยงไก่เลี้ยงไข่อะไรก็แล้วแต่ อยากจะมีสถานที่สักหน่อยไม่ต้องร้อยตารางวาหรอกอาจารย์ นะอยากอยู่แบบพอดีสองคนผัวเมียตื่นขึ้นมาแล้วเจออากาศดีๆชานเมืองนะ อาจารย์ได้ไปศึกษา หนังสือเล่มหนึ่งเขาบอกว่าถ้าจะซื้อบ้านให้ซื้อแถบชานเมืองจะได้ราคาถูกกว่าในเมืองเกือบ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แต่ที่สำคัญชานเมืองนั้นควรจะใกล้กับมอเตอร์เวย์เราจะได้บ้านราคาถูก ได้ที่ดินราคาถูกนะเพราะฉะนั้นอันนี้เป็นความรู้เกร็ดเล็กๆน้อยๆให้พวกเราได้ประหยัดเงินในกระเป๋า จากบ้านราคาสิบล้านก็จะเหลือประมาณสักห้าล้านหกล้านอีกสี่ล้านเก็บไว้กิน ขนมนะรถราก็เช่นเดียวกันบางคนมีความเชื่อว่าต้องป้ายแดง ป้ายแดงขาดทุนเป็นล้านอาจารย์เนี่ยใช้รถป้ายอะไร มือสามมือสี่ เปลี่ยนเครื่องมาช่วงล่างเปลี่ยนแล้วนะช่างแม่งกันฟันชิบหายเลยเอาเป็นว่าอันนี้คือสิ่งเล็กๆน้อยๆที่อาจารย์ส่งให้ไปนะแล้วชาวราศี กุมในเรื่องสุขภาพให้ระวังเรื่องของอะไรให้ระวังเรื่องสุขภาพของคนรักเราแล้วในช่วงนี้ไม่แนะนำให้เอาใครก็แล้วแต่เข้ามาในบ้านถึงแม้ว่าอยากจะเปิดตัวอยากจะให้เสด็จพ่อเสด็จแม่ได้รู้จักเขยในอนาคตอยากจะให้เสด็จพ่อเสด็จแม่เปิด แนะนำให้รู้จักสะใภ้ในอนาคตลูกลูกสะใภ้ ในตอนนี้อาจารย์บอกเลยถึงแม้ว่าไพ่จะขึ้นมาดีขนาดนี้แต่ถ้ามันมีเงื่อนไขอะไรเหล่านี้อาจารย์หมายความว่าไง มันหมายความว่ามันอาจ จะมีพลังงานบางอย่างที่ไม่ได้ส่งเสริมเราเกี่ยวกับเรื่องของที่อยู่อาศัยในเรื่องของคู่ครอง อาจจะขยับไปอีกสักสิบห้าวันได้มั้ย ที่รักรอแป๊บหนึ่งได้มั้ยอีกสักสิบห้าวัน เนี่ยก็แค่นั้นเองนะเอาเป็นว่าสำหรับชาวราศีกุม นะใครที่มีลูกมีหลาน อาจารย์ไม่อยากจะเป็นหมอดูแค่ทายว่าดีหรือไม่ดีดาวดวงนั้นเดินไปถึงนี้แล้วแล้วจะมีศัพท์ ศัพท์แสงต่างๆที่ฟังยากฟังเป็นผู้รู้ไปหมดแต่ต้องมาแปลตามหลังเอาเป็นว่า ท่านใดที่มีลูกมีหลานแล้วกำลังจะสอบเข้ามหาวิทยาลัยนะหรือจะเป็นมหาลัยแพงๆก็แล้วแต่แม้กระทั่งเจ้าสัวลองสังเกตดีๆเขาก็ไปทำธุรกิจการศึกษาเช่นเดียวกัน เพราะฉะนั้นระบบการศึกษาถูกสร้างขึ้นมาให้เราไม่ต่างอะไรกับทหารให้มีระเบียบให้อยู่ในกรอบอย่างนี้อย่างนี้จีนะแต่ที่สำคัญไม่ใช่สิ่งนั้น ที่สำคัญคือเราอาจจะหวังดีกับลูก หรือบางท่าน ปล่อยให้ลูกดำเนินชีวิตเองแล้วไปเกี่ยวข้องกับเรื่องของหนี้สีหนี้สิน หนี้กยศจำไว้ว่าไม่สามารถฟ้องล้มละลายได้ไม่สามารถล้มละลายได้เป็นหนี้ไปตลอดชีวิต แล้วถ้าเมื่อไหร่เป็นหนี้ตั้งแต่เรียนหนังสืออาจารย์บอกเลยว่าอนาคตสั้นมากรัฐบาลชอบมากเพราะจะกินดอกเบี้ยได้ยาวๆถ้าไม่มีเงินส่งเกิดอะไรขึ้นดอกเบี้ยเนี่ยมาแน่ทบไปเรื่อยๆแล้วสิทธิ์ในเรื่องของการอยากจะมีบ้านถ้าเครดิตเสีย จบอยากจะได้รถล่ะเสียอยากทำธุรกิจล่ะสถาบันการเงินไม่ต้อนรับเพราะฉะนั้นถ้าอยากจะเรียนต่อทำอะไรก็แล้วแต่ทำงานไปด้วยให้ลูกทำงานไปด้วย เรียนไปด้วยตามมึงจำไว้ว่าการเรียนรู้เกิดจากก้าวแรกที่เราเดินออกมาจากมหาวิทยาลัยนะแล้วอาจารย์จะสอนไว้อีกสักอย่างหนึ่งระวังในเรื่องของ ครูที่สอนเรา นะหลายๆคนอยากจะไปต่อ เอ็ม บี เอ อยากจะแหมอันนั้นอะถ้าอยากจะเป็นลูกจ้างไปเลยไปเอาใบประกาศมาแต่ถ้าอยากจะเป็นนักค้านักขายอยากจะร่ำอยากจะรวยอยากจะเรียนเกี่ยวกับเศรษฐศาสตร์เกี่ยวเรื่องของการค้าการขายไปเรียนกับน้องพิมรี่พายอันนี้คือครูตัวจริง ไปดูเลยตั้งแต่ต้น น้องพิมพ์มาจากอะไรมาจากเด็กไม่มีสตังค์เลยแล้วก้าวมาได้ยังไงอ๋อความบ้าอะไรเงี้ยเขาจะสอนเราได้หมดแต่ถ้าเมื่อไหร่ไปเรียน เอ็ม บี เอ ดูก่อนว่าอาจารย์คนนั้นครูคนนั้นเคยทำธุรกิจหรือเปล่าแล้วทำธุรกิจแล้วประสบความสำเร็จหรือเปล่าเพราะฉะนั้นสิ่งที่เราได้ฟังสิ่งที่เราได้เห็นอย่าเพิ่งเอามาตัดสินใจแม้กระทั่งในเรื่องของ วิดีโอนะในโซเชียลมีเดียของเราที่สอนในเรื่องของหุ้นหุ้นมาถึงตรงนี้ตรงนี้ลองสังเกตดีๆวอร์เรน บัฟเฟตต์ไม่เคยเปิดสอนคอร์สสอน คนที่เก่งในเรื่องหุ้นไม่ได้เปิดคอร์สสอน นะเพราะฉะนั้นคนที่มาบอกหุ้นจะเป็นอย่างงู้นอย่างนี้เอานู่นเอานี่มาโชว์คนเหล่านั้นอะแม่ง นายหน้าทั้งนั้นนะเป็นเซลแมนแล้วถามว่าถ้าเราป่วยเราไปถามหมอหมอจะให้หมอจะให้คำตอบไง อ่าถอนเลยเชื่อเหอะต้องรักษาอะไรสักอย่างใดอย่างหนึ่ง ถามว่าหมอที่มีจรรยาบรรณไหมมีนะแต่หลายๆ ครั้งเราไปถามผิดคนอย่างโบรกเกอร์เนี่ยจะไปถามหุ้นตัวไหนดีตัวนี้โอเคไหมเชื่อเหอะร้อยทั้งร้อยมันบอกดีหมดทุกตัว และไอ้พวกนี้แม่งก็มาไฟหมอดูด้วยอาจารย์บอกเลยไอ้พวกโบรกเกอร์สุดท้ายมันก็ชวนเขาไปซื้อแล้วถามว่ามีอะไรเป็นหลักค้ำประกันไม่มี ไม่มีอะไรเป็นหลักค้ำประกันเพราะฉะนั้นจำไว้เลยว่าตั้งแต่หนึ่งเก้าเจ็ดหนึ่งนะจนมาถึงปีสองพันคำว่าการลงทุนระยะยาวไม่มีอีกต่อไป กราฟมันจะมาแบบนี้ หนึ่งเก้าเจ็ดหนึ่ง เจ็ดสอง เจ็ดสามจนมาถึงปีสองพันกราฟเริ่มขึ้นแบบนี้ แต่ถ้าเมื่อไหร่เขาบอกให้เราสะสมระยะยาวก็หมายความว่ากราฟจะต้องไปเป็นรูปแบบนี้ แต่นั่นไม่ใช่แล้วขึ้นแบบนี้ นะเพราะฉะนั้นกราฟมันขึ้นตั้งแต่ปีสองพันแล้วมันร่วงตุ๊บลงมา แล้วมันก็ขึ้นไปอีกแล้วมันก็ร่วงตุ๊บลงมาอีกแล้วอะไรที่เรียกว่าการลงทุนระยะยาว นะอาจจะเป็นร้อยปีแต่จำไว้ว่าแม้กระทั่งไวรัสสามารถที่จะเอาหุ้นของเราออกไปขายโดยที่เราไม่รู้ตัว นะอันนี้คือสิ่งที่น่ากลัวในเรื่องของ การเงินอ้าวทำไมมาเรื่องนี้ได้ไงวะเนี่ย ไฟหมดอะอาจารย์บงอาจารย์เบียร์อาจารย์ไฟหมดนะเพราะฉะนั้นอาจารย์เบียร์อาจารย์หมายความว่ากำลังทำตัวเป็น นักรู้ไปซะทุกเรื่อง เป็นนักตัดสินตัวยงที่แบบเขาเรียกว่าหลงตัวเองแบบกลับ กลับกูไม่ได้แล้วแล้วก็เอาคอนเทนต์ของพระพุทธเจ้าออกมาเผยแพร่แล้วสถาปนาตัวเองว่ารู้ไปหมดจะมรรคสี่วรรคแปดวรรคอะไรก็แล้วแต่ แต่มันมีเรื่องของอารมณ์เข้ามานะเพราะฉะนั้นสิ่งที่อาจารย์เบียร์ทำเพื่ออะไรทุกคนทำเพื่อเงินอาจารย์ก็ทำเพื่อเงินอาจารย์เบียร์ก็ทำเพื่อเงินแล้วคอนเทนต์ที่เขาทำสร้างขึ้นมาเป็นไง เป็นคนที่เชื่ออยู่แล้วแม้กระทั่งอาจารย์ก็เชื่อในหลักหลักธรรมของพระพุทธเจ้า นะหลักธรรมของพระพุทธเจ้าเรียบง่ายมากไม่ต้องมามีวรรคแปดวรรคห้าอะไรพวกนี้ นะอันนี้ทำให้กลายเป็นว่าเฮ้ยรู้จริงรู้ลึกแต่การสื่อสารแบบนั้นอาจารย์บอกเลยดูเหมือนตัวเองฉลาดแต่ความเรียบง่ายต่างหากที่ทำดูให้รู้สึกว่าอันนั้นน่ะของจริง เพราะฉะนั้นหมอดูกลับกลายเป็นว่าเป็นตัวร้ายไปซะงั้นอาจารย์อาจารย์เบียร์หรือว่าคนตื่นธรรมกลายเป็นซูเปอร์แมน นะถามว่าต้องโกรธไหม แล้วจะไปโกรธทำไมน้ำพริกกูก็ซื้อมากินนะแล้วถามว่าอร่อยไหมขัดขัดอย่างเดียวคือน้ำพริกแมงดารับไม่ได้เพราะอาจารย์ไม่กินพวกเดียวกันเพราะอาจารย์สัญญาไว้ตั้งแต่ตั้งแต่เด็กแล้วจะไม่กินพวกเดียวกันแมงดานี่งดเด็ดขาดแต่น้ำพริกตาแดงอะไรเนี่ยมาได้อยู่เอาเอาไว้แค่นี้ละกันเดี๋ยวอาจารย์ขอไปต่อในเรื่องของกระเป๋าสตางค์ อาจารย์พยายามที่จะมีอะไรบางอย่างเข้ามาให้พวกเรานะได้เรียนรู้ว่าอ๋อแบบนี้ถ้ามันเกิดเหตุการณ์แบบนี้แม้กระทั่งทองคำอาจารย์บอกไปหลายคลิปว่าอะไรจะเกิดโลกจะแตกสงครามจะเกิดภัยพิบัติอะไรก็แล้วแต่ที่มันเกิดขึ้นบนโลกให้เก็บทองคำไว้ให้ดีไม่มีทางที่ทองคำมันจะล่วงไปเป็นศูนย์เหมือนกับธนบัตร ราคาทองคำเท่ากันทั้งโลก นะเพราะฉะนั้นกระเป๋าสตางค์สุพิชยามาแล้วท่านใดไม่ได้มีธุระปะปังเกี่ยวกับกระเป๋าสตางค์ก็ จะไปดูรายการอื่นก็ได้ตอนนี้อาจารย์จะขายจำไว้ว่า จะมีสินค้าดีแค่ไหนก็แล้วแต่ถ้าขายไม่เป็นคือจบ ขายเท่ากับรายได้นะเพราะฉะนั้นเรื่องการขายมีความสำคัญกับชีวิตมากๆเอาเป็นว่าในเรื่องของกระเป๋าสตางค์อาจารย์พูดแบบนี้ตรงๆเลยรุ่นนี้รุ่นหนังม้า จักรพรรดิพันปีนะหนังม้าเนี่ย คนที่ตัดเย็บให้อาจารย์เป็นวิศวกรแล้วก็นั่งเครื่องบินนั่งเครื่องบินไปหาหนังม้าที่ดีที่สุดในประเทศญี่ปุ่นแล้วมาเย็บให้เป็นกระเป๋าสุพิชยาที่ซิปรูดได้ นี่พิเศษตรงซิปรูดได้แต่ด้านในเนี่ยยังเป็นหนังวัว ชนิดพิเศษนะเป็นหนังวัวที่นำเข้าจากประเทศอิตาลีส่วนด้านนอกเนี่ยเป็นหนังม้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ เป็นแบบนี้ รับประกันสองร้อยปี เก้าหมื่นเก้าพัน สำหรับรุ่น Exclusive นะสำหรับรุ่นคลาสสิกรุ่นนี้ หนึ่งหมื่นสามพันเก้าร้อย โอ้ยจารย์เทพพ่อมึงตายไอ้เหี้ยมึงขายราคาอย่างเงี้ย หนึ่งหมื่นสามพันเก้าร้อย สำหรับรุ่นคลาสสิก ซิปรูดได้ขออาจารย์เนี่ยแน่นอนนะ นี่แล้วก็รูดเก็บแบบนี้ หนึ่งหมื่นสามพันเก้าร้อย สำหรับรุ่นที่เห็นด้านนี้ สองหมื่นเก้าพันเจ็ดร้อย แล้วทำไมต้องใช้กระเป๋าสตางค์ ก่อนที่จะตัดสินใจ ซื้อกระเป๋าสตางค์ยี่ห้อใดก็แล้วแต่ ให้ไปอ่านหนังสือเล่มนี้ก่อน ชีวิตมั่งคั่งด้วยกระเป๋าสตางค์ใบเดียวเงินก็เหมือนคนไม่ชอบกระเป๋าอ้วนอัปลักษณ์เพราะฉะนั้นจงดูแล กระเป๋าสตางค์ให้ดีเพราะเขาจะช่วยเรียกทรัพย์ให้กับเรานะนี่คือกฎข้อแรก จงปฏิบัติต่อเงินอย่างสุภาพแล้วมันจะหาวิธีกลับมาหาเราเอง แล้วทำไมต้องเชื่ออาจารย์ยังไม่ต้องเชื่อถึงบอกให้ไปอ่านหนังสือเล่มนี้ก่อน ไปอ่านหนังสือเล่มนี้มาก่อนอาจารย์ได้ทำได้ทำการ พิสูจน์อะไรบางอย่าง สามเดือนที่ผ่านมาอาจารย์ไม่เอาเงินใส่กระเป๋าสตางค์เลย ไม่เอาเงินใส่เลยนะ ดูซิว่าจะเกิดอะไรขึ้น การเงินอย่างนี้ครับ อย่างนี้ครับทีละขา ดิ่งเพราะฉะนั้นกระเป๋าสตางค์หรือว่าเงินเป็นของคู่กันอยู่แล้วเพราะฉะนั้นเงินก็อยากอยู่ณสถานที่ดีๆเหมือนกับมนุษย์ เข้าถึงเปรียบกระเป๋าสตางค์เหมือนกับโรงแรมห้าดาวเอาไว้คอยต้อนรับเงินให้กับเรา เปรียบเสมือนที่อยู่อาศัยแต่ก่อนที่เราจะตัดสินใจซื้อกระเป๋าสตางค์ อย่าลืมเรื่องของกฎแรกคือกฎคูณสองร้อยหมายความว่า ราคาของกระเป๋า คูณตัวเลขสองร้อยนั่นคือรายได้ต่อปีที่เราจะได้ อาจารย์ใช้เวลาสามปีกว่าจะเข้าเข้ากฎ กฎข้อที่สองคือกระเป๋ายิ่งแพงยิ่งดีแล้วที่สำคัญรูปลักษณ์ต้องเป็นกระเป๋าสตางค์ทรงยาวแบบนี้จะช่วยในเรื่องของอะไรภาพลักษณ์ แค่กระเป๋าใบเดียวผู้หญิงหรือผู้ชายก็ได้ใช้ได้เหมือนกันอาจารย์บอกเลยเงินชอบกระเป๋ารูปทรงแบบนี้ นี่คือวัตถุมงคลนี่คือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่อาจารย์เชื่อมากๆ แล้วถ้าวันนี้อยากจะซื้อของขวัญเนี่ยคนที่รักซื้อกระเป๋าสตางค์สุพิชยาเป็นของขวัญแน่คนที่รักคนที่รักหาเงินเก่งนะอีกรุ่นหนึ่งที่กำลังมาตอนนี้สั่งประมาณสักสามเดือนอีกรุ่นหนึ่งหนึ่งแสนสามหมื่น <laughs> อาจารย์ได้พ่อมึงตายแล้วไอ้เหี้ยมึงขายของราคานี้เลยหนึ่งแสนสามหมื่นบาทสำหรับรุ่นม้าไอ้รุ่นหนังม้า รุ่นนั้นคือหนังม้าร้อยเปอร์เซ็นต์ด้านนอกด้านใน แล้วถามต่อไปอาจารย์ ถ้าหนูจะซื้อกับอาจารย์ อาจารย์รักได้มาก แล้วหนูจะซื้อกับหมอช้างได้ไหมหมอช้างกระเป๋าก็สวยนะแล้วก็มีอีกหลายๆอาจารย์เลยที่ขายกระเป๋าสตางค์เหมือนอาจารย์เลย ได้อาจารย์บอกเลยว่าได้ชอบอาจารย์รักอาจารย์ศรัทธาอาจารย์ท่านใดก็แล้วแต่สามารถที่จะซื้อของทุกครูบาอาจารย์ได้หมดอาจารย์หนูชอบไอ้หลุยส์วิตตองได้ไหมได้หนูกุชชี่ล่ะได้ แอร์เมสได้ไหมราคาแรงดีได้เช่นเดียวกันนะเพราะฉะนั้นจะไปซื้อที่ใดก็แล้วแต่บนโลกใบนี้แต่อย่าลืมเรื่องของกฎคูณสองร้อยก็แค่นั้น เนี่ยเอาเป็นว่าสำหรับเรื่องของกระเป๋าสตางค์เนี่ย เดี๋ยวอาจารย์อยากจะบอกอีกสักอย่างหนึ่งหลายๆท่าน โทรมาดูดวงกับอาจารย์แล้วมีความรู้สึกว่าชีวิตไม่ค่อยมั่นคงทำไมมันมีแต่ความล้มเหลวตลอดเลยอาจารย์ทำอะไรมันก็ไม่ได้ เราควรจะเรียนรู้ จากประสบการณ์ที่ผ่านมาทำซ้ำบ่อยๆเหมือนเอ่อเอดิสันน่ะ ที่ทำหลอดไฟแต่เอดิสันไม่ได้ทำหลอดไฟอย่างเดียวเขาล้มเหลวมาเป็นหมื่นๆครั้งไม่ว่าจะเป็นโทรเลขอันนี้ก็เอดิสันไม่ว่าจะเป็น กล้องถ่ายภาพยนตร์นี่ก็เอดิสัน นะไม่ว่าจะเป็นถ่านอัลคาไลน์ที่เราใช้อยู่นี่ก็เอดิสัน เพราะฉะนั้นเขาล้มเหลวมามากมันเหมือนกับเด็กคนหนึ่งที่กำลังเริ่มหัดยืนแล้วก็โยกเยกโยกเยกแล้วเขาก็ล้มแล้วก็ร้องไห้แล้วเด็กคนนั้น ก็เริ่มยืนแล้วก็เริ่มเดินก้าวแรกแล้วเขาก็รอแล้วเขาก็ล้มแล้วเด็กคนนั้นก็ร้องอีก สุดท้ายถ้าเขาไม่ยอมแพ้เด็กคนนั้นจะเดินออกไปได้ แล้วเริ่มวิ่งขับจักรยาน ขับมอไซค์ไปสู่โลกกว้างแต่ถ้าเมื่อไหร่เด็กคนนั้นล้มแล้วพ่อแม่ตีทำโทษเมื่อเขาทำไม่ได้หรือว่าทำผิดเด็กคนนี้จะไม่สามารถออกไปสู่โลกกว้างได้เพราะฉะนั้นในเรื่องของการดำเนินชีวิตอาจารย์บอกเลยแน่นอนทุกคนต้องผ่านการล้มเหลวผ่านการล้มเหลวแล้วก็ทำซ้ำผ่านการล้มเหลวแล้วก็ทำซ้ำบางครั้งพวกเราเลิกล้มเร็วเกินไป แต่ถ้าเรารู้ว่าเฮ้ยไม่ไหวจริงๆก็เลิกได้แต่อย่ายอมแพ้นะเราอาจจะมีกิจกรรมใหม่เพิ่มเข้ามามีโปรเจกต์ใหม่เพิ่มเข้ามาแต่เชื่อเถอะว่าทุกคนไปได้ ชาวราศีกุมสามารถที่จะมีชีวิตที่ดีได้สามารถที่จะร่ำรวยได้สามารถที่จะมีครอบครัวที่อบอุ่นได้ที่รักขา นะเดี๋ยวทิ้งท้ายกันด้วย ไอ้ไข่ บางท่านอาจจะงงว่าอาจารย์จะจะผันตัวเองไปเป็นนักชิมอาหารเหรออาจารย์แค่อยากทำอะไรใหม่ๆดู นะเพราะดูดวงเนี่ยก็ดูอยู่แล้วแหละแต่ไอ้พวกคลิปสั้นอะไรพวกนี้อาจารย์อยากจะให้เปลี่ยนบรรยากาศตัวเองด้วยแล้วก็อยากจะเปลี่ยนเปลี่ยนบรรยากาศแต่ดวงก็ยังทำอยู่ เนี่ยไม่ได้ไม่ได้ถึงขนาดเป็นนักรีวิวอะไรหรอกก็กินไปตามภาษาแล้วก็ถ่ายไปเพื่ออะไรตังค์ ทำเพื่อตังค์นั่นแหละ ศูนย์ห้าสี่ ศูนย์ห้าสี่จากไอ้เจ้าไข่อ่ะว่ากันเท่านี้สำหรับไอ้ไข่ อาจารย์อยากให้พวกเราทุกคนได้มองอะไรออกได้มีความรู้อย่าเชื่อแต่แค่ลมปากคนที่พูดนะอันนี้อาจารย์หมายความว่าพวกเหล่านักการเมืองรู้ไหมว่าพวกนักการเมืองคนปกติแบบพวกเราเนี่ยนะ ข้าราชการทำงานรัฐวิสาหกิจหรือว่าเป็นลูกจ้างต่างๆสิทธิ์จากประกันสังคมจ่ายเงินสมทบมาตลอดชีวิตนะแล้วก็มาได้รับเงินบำเหน็จบำนาญเพียงน้อยนิดเพื่อจะประทังชีวิตไปในช่วงบั้นปลายแต่มองดูดีๆว่า นักการเมือง คนที่ทำงานในระบบรัฐสภามีอะไรบ้างเขาเรียกว่าสิทธิประโยชน์จากรัฐสภามีทั้งเรื่องการรักษาพยาบาลฟรีลาหยุดหกสิบเจ็ดวันต่อปีแล้วยังได้เงินเดือนเต็มจำนวน ลาพักร้อนได้สบายๆนะแล้วก็เงินเดือนเขาเรียกว่าลาป่วยแบบไม่จำกัดแล้วก็มีเรื่องของ เงินมหาศาลที่ใช้ในตอน ตอนแก่ เพราะฉะนั้นอย่ามาหาอย่ามาคิดว่าเฮ้ยความเท่าเทียมมีอยู่จริงไม่มีอยู่จริงอาจารย์บอกเลย เบี้ยบำเหน็จบำนาญเนี่ยบอกเลยว่าคนที่ทำงานในรัฐสภา มหาศาล เห็นไหมล่ะถึงเขาถึงอยู่ๆก็เดินออกได้ลาป่วยลาอะไรก็ได้ทุกอย่างมันคืออภิสิทธิ์ แล้วเขาก็มาเฝ้าจำไว้ว่าคำว่าประชาธิปไตยเกิดขึ้นแค่ตอนเลือกตั้งหลังจากนั้นมีโครงการอะไรก็แล้วแต่ไม่พวกเราจะไม่มีส่วน รู้เลยทั้งหมด เพราะฉะนั้นนี่คือการหลอกลวงครั้งยิ่งใหญ่ของมนุษยชาติหลังจากที่เป็นประชาธิปไตยเสร็จมันจะกลายเป็นคอมมิวนิสต์แล้วจะกลายเป็นเผด็จการแล้วยุคนี้คำว่าทุนนิยมโคตรชัดเจนโดนัลด์ทรัมป์ อีลอนมัสก์มาแล้วเห็นเลยว่านักธุรกิจทุนนิยมคนรวยจะเป็นคนออกกฎปกครองโลกใบนี้เพราะฉะนั้นท่านใดอยากจะทำบุญ สะพานบุญซื้อรถวีลแชร์ตามนี้เลย เบอร์บัญชี หนึ่ง สอง ศูนย์ แปด เก้า แปด ศูนย์ เจ็ด หก ห้า อาจารย์ขอให้ชาวราศีกุม จงพบแต่ความสำเร็จ มีแต่ความสุขสิ่งศักดิ์สิทธิ์ พระสยามเทวาธิราช ปกปักรักษาชาวราศีกุมขอให้ร่ำขอให้รวยทีละขา